ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะสู่สู่สู่คน เป็นจังไรเนาะหลังเลขออก พากันโชคกันหมานบ่เนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ว่าติดต่อสายไปหาปู่เขมรเด้อพี่น้อง ค่ะ จ้า
อ่าว่าจังไหน
นมัสการกับปู่
เออว่าจังไหน
เป็นจังไดเนาะค่ะถืกบ่ เลขปู่ออกคักคักดิ
อืมก็บอกอยู่นั่นแหล้วบ่ได้ซื้อแล้วภูเก็ตแล้วซื้อบ่ได้เด้
โอ้ยังว่าอั่น พ่อใหญ่นั่นเพิ่นสิถืกหลายเด้เนาะปู่ อันที่ร้าน
ก็บ่รู้จักเด้
เออ เพิ่นถืกหลายบ่
บ่ บ่มันมีไผติดต่อมาได้โยมมีแต่ผู้โทรมามีแต่ผู้ว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อเบิดงวดรถกันแล้วก็ว่าบ่ได้ซื้อส่งได้ส่งค่างวดรถว่าบ่ได้ซื้อจักคนเเอา
โอ้
ได้แหล้วก็คือคือคือว่าน่ะศรัทธาคือความเชื่อเชื่อ ศรัทธาคือความเชื่อคันเฮาเชื่อแล้วก็ซื้อคันบ่เชื่อก็ผ่านไปเนาะ
อืม
เออ เขาสิมาฮับ
แต่ว่าอัน
ว่าสิมาฮับไปโคราชพุ่นซุมอยู่โคราชก็สิมาฮับหนีว่าซั่น
โอ้
อยู่ฝั่งโคนก็สิมาฮับเอามีแต่ผู้สิมาฮับแท้แหละเนาะ
นี่จ้ะ สิหาไฟปู่สิย้ายวัดบ่จ้า
จักจักสิไปทางไหนล่ะ
โอ้ยเสียดายอัน มันน่ะไปออกกัน ตามลาวเนาะมื้อนั้นแต่ว่ามีเอฟ
อ่า
ซี ถืกนำปู่อยู่เพิ่นฝากเงินมาให้ห้าร้อยอยู่
อ่าอ่า ดีแหละเอามาซื้อกระเบื้อง
ค่ะ
เอามาซื้อกระเบื้อง
โอ้ยเสียดายอันสี่เก้าเนาะกับสี่ห้า สี่เก้าอันคักหลายอยู่นี่ สี่ห้าก็บ่ค่อยมีคนซื้อบัดนี้
อืม
เอฟ ซี บ่โทรหาเลยติปู่
โทรมาโทรมามีแต่อยากได้เลขก่อนเนี่ยเนี่ยทางบ่ทันได้ว่าถามหมายเลขบัญชีโอนมาเฮ็ดสร้างวัดสร้างกุฏิซอย <laughs> มีแต่อยากได้เล้ข
โอ ยอย่าฝ่าให้ปู่ <laughs> ออกทางช่องรถ
บ่บ่
เอาเดี๋ยวอันผู้ใดถือเลขอะโทรหาปู่เด้อสร้างกุฏินำปู่
บ่รู้จัก เออเออบ่
อ่า เบอร์นี้เนาะปู่เนาะศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสามหนึ่งเจ็ดสี่
ที่ น้อย น้อยถึกหลายก็ถือเออมาซื้ออิฐซื้อปูนซื้อกระเบื้องซอยกันจักคำ
จ้า
คันคันถูกแล้วถูกถูกแล้วก็ ดีใจนำบ่ถูกก็เสียใจนำเด้
ค่ะ
อ่าเอาศรัทธาคือความเชื่อคันเฮาเชื่อแล้วเลขฝันเฮาก็เข้าเข้าตั้งแต่มื้อพากันมาลงมาแต่มื้อวันที่เท่าใด
อ่า มื้อต่องวดเลยค่ะปู่
อ่าบัดนี้ก็เลขตัว เลขหยังเลขเลขไปสวดกะลาตาเดียวก็ได้ศูนย์เก้าสี่เก้าบัดนี้เลขไปซัด
แม่นค่ะ
บอกเข้าอีกเห็นบ่
โอ้ยเนาะสี่เก้าหนูก็บ่ได้ซื้อ ซื้อศูนย์สี่สี่ศูนย์ว่ามันถือคักหลายว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเอฟ
อื
ซีสิถือกอยู่ดอกปู่คนเบิ่งหลายอยู่
ม อ่าคนเบิ่งบ่แม่นน้อยๆเด้โยมเนาะคนเบิ่งตั้งแต่เดียวหั่นตั้งแต่หาที่หั่นที่ให้ลูกศิษย์เพิ่นปล่อยไปหั่นมันบ่
จ้า โอ้แม่นค่ะหาสี่
อ่าที่ให้เพิ่นปล่อยไปหั่น แล้วก็เลข
ลูก
ที่นิมิตมา
ลูกก็จะเป็นบ่มีดวงแม่ปู่อันเบิกทรัพย์เป็นอีหยังบุซื้อหาสี่สี่หาแต่มือปู่ปล่อยนั่นล่ะ เขาไปขึ้นเลขเขาว่ามันออกลาวว่าซั่น
อืม
ไปขึ้นเขาว่างันมือเลขสิออกเนี่ย
อ๋อ อืม
ได้ไปทุ่มเอาสี่ศูนย์
แล้วคันนี่ก็
เก้าสี่นะอันคักอยู่ทางนี้เขาเจ้าบ่ขาย
อ่าบอก กดใจเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อนจักสิจักสิให้บ่ได้ให้ละคันมันให้ก็สิจ่อมือคือจังไดก็บอกกันไว้ซะก่อน
จ้า
อ่า
ทำบุญกับปู่ก่อนเนาะสำหรับผู้ถือก
เอา เอาตัวนี้ซะก่อนเอาตัว ตัวตัวงวดนี้ไปซะก่อนเอาทำบุญซะก่อนนะโยมคัน
จ้าจ้า
คันเลขถือถือแต่เลขบ่มีปัจจัยปู่กับกับบ่อยากปล่อยกันเด้โยม
แม่นอยู่
อ่าเพราะว่าปู่ก็คันปู่เป็นโยมก็สิใครอันนี้มันเป็นพระเฮาก็ทำใจ
จ้า
อ่า อ่า
แต่ว่ามีผู้ฝากน้ำเบิกทรัพย์นี่ห้าร้อยเพราะว่าเขาถือกน้ำ เขาถือกสี่เก้าว่าซั่น
อ่าเอาคอย คอยรวบรวมกันมาไปก็เด้
จ้า จ้าเดี๋ยวสิโอนให้ปู่
บอก บอกต้องทุกช่อง แปดสิบช่องเก้าสิบช่องมันต้องได้ล่ะ
จ้า
อ่า
เดี๋ยวอันลงเบอร์โทรปู่ไปนำเนาะปู่เนาะคลิปนี้เนาะ
ลงไปลงไปเบิ่งก็บอกก็บอกเพิ่นก็รอรอรอซะก่อนให้ให้ให้เขาเจ้า พิจารณากันไปซะก่อนอันใดอันใดก็ได้เฮาก็อย่าฟ้าวลงหลายอย่าเพิ่งปลงเพลงเพราะว่าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังไดก็ได้อยู่เฮ็ดจังไดมันก็ถือคือเก่าล่ะโยมเลข
โอ้ย สาธุ
งวดเลขเข้ามานี่เลขเข้ามานี่ก็ให้ว่าเลี้ยงงวดล่ะไปว่าจะไล่มาให้ก็เลยบ่อยากนี่ก็ก็ย้านๆคือกันตื่นๆนะโยมบ่ไงซะเนาะแม่นบ่
จ้า อืม ก็ยัง
ก็บอกพิจารณาให้นี่ซะก่อนเอาเอาเอางวดนี้ซะก่อนให้ได้มีหนังมาเฮ็ดมาสร้างซะก่อนคันมันบ่ได้ก็ก็ก็จำเป็นละ
จ้า จ้าโทรหาปู่ได้เนาะให้โอนให้ปู่โดยตรงคือศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปด
อ่า
สามหนึ่งเจ็ดสี่เนาะปู่เนาะบ่มีไผโอนได้ติปู่
อ่า ยังมันมันมีอยู่ช่องใดบุโอนมาให้อยู่ห้าพันอยู่
โอ้ สาธุ
โอนมาให้ห้าพันนี่เออก็พอดีแต่สิซื้อกระเบื้องมาปูกุฏิเพิ่นดอก
จ้าจ้า
อ่ามันก็เอาจงไปพิจารณาไป
จ้าปู่
อ่า อ่าปล่อยช้าปล่อยเร็วก็เดี๋ยวให้พิจารณาเบิ่งซะก่อนเฮาทำจักว่าไปงวดเนี่ยเอาไว้ทำบุญซะก่อน
อืม จ้าจ้า
อ่าผู้ปลดหนี้ปลดสินผู้เบิดเบิดหนี้ลดหนี้ลาจุกงวดรถหันกะไปซะก่อนเขาเจ้า
จ้าลูก
โยมเพิ่นเข้าใจว่าไอ้เบอร์โทรไอ้พอไอ้ออกที่เพิ่นมาว่างเลขให้หันกะเพิ่นว่ามันทางคุณบ่แม่นจังล่ะ
โอ
คันแม่นเฮาลงไป้ ก็เนาะคันเฮาเป็นพระเฮาบ่แม่นเป็นโยมเนาะ
จ้าบ่อันบ่ต้องลงเบอร์ปู่ไว้เนาะค่ะเนาะ
อ่ามันก็มีผู้โทรมาผู้หวังดีก็มีผู้ผู้นี้ก็มีแต่ว่าผู้ก็เบิ่งอยู่ในคอมเมนต์เบิกทรัพย์คือกันผู้เบิ่งอยู่ถ้ามีสี่กับห้าผมจะเลิกซื้อหวยโอ้ยสาธุจะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินอธิษฐานจิตนะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้ามีสี่กับห้าผมจะเลิกซื้อหวยกัน
โอ้ยออกอีหลีมาตรงๆ
อ่า
แต่ว่าอันโอ้ยมันออกตามลาวมื้อนั้นเบิกทรัพย์จักแม่นว่ามีดวงไปขึ้นเลขเขาคักแน่
อย่าไปขึ้นมันเคยเห็นเคย
เสียดายคักเป็นอิหยังบุปู่อั่นสิได้เสริมดวงนำปู่ใหม่อยู่
มันเคยมา อ่าปูว่า
เลขได้แต่ว่าบ่มีดวงเอาน่ะแหม
อืมเอาจังค่อยพิจารณา
โอ้ ยว่า
อืมโอ้น่าแกงกินแกงซ้ำคนซื่อสัตย์กินบ่บกจกบ่ลงดอกโยมคือปู่เว้าสู่ฟังนั่นล่ะ
จ้า จ้า
คันคนซื่อสัตย์คันคนโกงคนคดคนเบี้ยวมันจะบ่ได้ดอกกิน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 กะเบิดคือปู่เว้าเนี่ยเออศีลทำให้เจ้ามั่นคงทำให้เจ้าจื้อจื้อแล้วให้เจ้าจำจำแล้วให้เจ้าเขียนนั่นน่ะอ่ากินใหญ่บกจกจะให้ลงกินใหญ่บกเกินหาใจขาดเกินว่างสัพพะกะลังให้มันเต็มคือเก่าปู่ก็บอกอยู่แม่นบ่
จ้า จ้า
อ่าปู่ก็ให้พรไปขอให้พากันสุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่มันก็เป็นจังบุญเฮาแม่นบ่เอาไปปลดหนี้ปลดสินกันซะก่อน
จ้า อื
อ่า
มจ้าเสียดายคัก
ถ้าถ้าหลายก็บ่ได้ว่าคันเฮามีคุณเฮามีแต่ค่ามันก็บ่ดีเด้เนาะเฮาต้องมีคุณเพิ่นนะแม่นบ่
จ้า จ้า
เลขนี่คันบุญบ่สมพงษ์กันบ่มันเป็นเลขเทวดามกปลาแดกแลกสร้างเนาะโยมเนาะ
จ้า
อ่ามกปลาแดกแลกสร้างเฮาก็ค่อยพิจารณาเอาลูกศิษย์ลูกหาทั้งช่องเบิกทรัพย์ทั้งทุกช่องทุกช่องช่องไหนที่มาทายก็นี่แหละให้คุณเอาคุณศีลคุณธรรมนั่นล่ะอ่ามีความซื่อสัตย์ความตรงเฮ็ดจังได๋การงานก็จะเลื่อนรุ่งเรืองคันเฮาซื่อสัตย์อ่าเฮาจะผิดในศีลจะผิดในกามก็เป็นพ่อนั่นล่ะ เออเฮาปรารถนาสิ่งใดมันประสบความสำเร็จของเฮาทุกผู้ทุกคนนั่นนะ เออให้ยอดวิวเป็นล้านๆเด้ออีหล่าเอ้ย
สาธุ โอ้ยเสียดายค่ะเว้ยจังไดว่าออกลาวแล้วไปคืนเลขเพิ่นเอาไปซื้อเอาสี่ศูนย์แทนนะ
ช่อง อืม
<laughs> เสียดายเงินสี่หาว่าซั่น ไปซื้อเอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่โอ้ยอีพ่ออีแม่ซะเนาะ
ก่อนก่อนปู่สิไปหานั่งเบิกซ้ำปู่ยังว่าปู่ฝันเห็นงูใหญ่งูใหญ่มันเป็นเต่าปู่ว่า
อืมเก้าสี่นะมันอ่านพออยู่นี่มันไก่ไม่ไกลไม่ไม่ไกลเพิ่นปล่อยเก้าเก้าสี่ตรงหวดนะ มันหาซื้อบ่ได้บัดนี้อยู่นี่นะ
อ่า